สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นล้วนแล้วแต่ดีเสมอ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้วกับชีวิตของเราอะค่ะ มันดีเสมอเลยทุกคน วันนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาเกิดมาเพื่อเราเลยค่ะ เกิดมาเพื่อให้เราได้กระทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิต ได้พูดได้คุยได้เจอ ได้ลงมือทำ ใครหลายคนในชีวิตต้องผ่านเรื่องนี้มาจริงไหมต้องผ่านการตัดสินใจในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นจังหวะหนึ่งหรือจังหวะไหนในชีวิต จริงไหมคะ จริงไหมวันนี้เรารู้สึกไงกับการที่เราต้องตัดสินใจคะ อยากตัดสินใจไหมหรือไม่อยากตัดสินใจ หรือไม่ต้องหรือไม่รู้จะทำยังไง วันนี้ทุกการตัดสินใจนะคะ เราจะต้องยอมรับได้กับการตัดสินใจกับผลที่ออกมา ทุกการตัดสินใจที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา เราเป็นคนตัดสินใจ เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่เกิดอะไรขึ้นกับเราแล้ว เราต้องรับผิดชอบกับการตัดสินใจในครั้งนั้นครูเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ แล้วสิ่งที่เพื่อนๆมาบอกก็คืออาจจะเป็นเรื่องความรัก หรือเรื่องอะไรก็ตาม หรือว่าการตัดสินใจในชีวิต วันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องพบเจอ ไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูดหรือไม่ หรือว่าเราจะรู้สึกยังไงกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ในวันนี้นะคะ ทุกอย่างต้องผ่านการตัดสินใจในตัวเราทั้งนั้น แต่วันนี้การตัดสินใจของเรานะคะ อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือที่ผิด หรือไม่รู้แต่สมองของเราอะค่ะ ถ้าวันนี้เราดึงการตัดสินใจมาใช้ กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแบบถูกต้อง ผลลัพธ์มันก็จะเกิดเป็นสิ่งที่ดีเสมอ ถ้าเรามีสติกับการตัดสินใจในครั้งนั้น เราจะมีสติได้ต่อเมื่อเราสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เราใช้อารมณ์หรือเปล่าในการตัดสินใจนะคะ จังหวะชีวิตที่เกิดขึ้นกับเราบางคนมีปัญหาแล้วเจอปัญหาในวันนี้ คุณจะบอกว่าบางคนก็จะรู้สึกแย่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น หรือบางคนก็รู้สึกดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเรานะคะ ถ้าวันนี้มันเป็นเรื่องเลวร้ายนะคะ จงดีใจไว้เลยว่ามันได้เกิดขึ้นกับเราแล้วเนี่ยมันเกิดวันนี้ดีที่สุดละค่ะ เพราะถ้ามันเกิดหลังจากนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าชีวิตหลังจากนี้เราจะรับกับปัญหานี้ได้ไหม ดีแล้วค่ะที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้มันเกิดขึ้นกับเราณเวลานี้ เพราะเรายังมีแรงและยังมีสติที่จะต่อสู้กับปัญหา หรือสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า หากวันนี้เราได้เจอกับสิ่งนั้นแล้ว แสดงว่าชีวิตของเรากำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เวลาเราทำอะไรแล้วเกิดปัญหาบางสิ่งบางอย่าง หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เกิดสภาวะที่แย่ไม่สบายใจรู้สึกไม่โอเคกับสิ่งตรงหน้านะคะ เป็นสัญญาณที่กำลังบอกว่าสิ่งเนี้ย ที่เรากำลังทำอยู่ที่ผ่านมามันไม่ work แล้ว มันเป็นสัญญาณที่กำลังบอกเราว่าเราจะต้องเปลี่ยนเส้นทางใหม่ หรือจะต้องทำอะไรที่มันใหม่ๆ ที่มันไม่ใช่แบบเดิม เหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสัญญาณบอกเราค่ะเขาบอกว่าชีวิตเราที่เกิดมาในทุกๆวันนะคะมันมีสิ่งต่างๆคอยเตือนเราตลอดเลยว่า ให้เราได้ทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้แต่บางทีเราไม่ได้ฟังไม่ได้มีสติกับการฟังสิ่งนั้น
เราเลยตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้ใช้ อาจจะไม่ใช่ความพิจารณาอย่างถี่ถ้วน
แล้วการตัดสินใจบางครั้งนะคะก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้เหตุผลเยอะ เพราะถ้าเราใช้เหตุผลเยอะการตัดสินใจครั้งนั้นอาจจะทำให้เราไม่ทำอะไรเลยเพราะเราจะรู้สึกเลยว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จหรือสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีผลดีต่อการตัดสินใจลงมือทำถ้าเราคิดเยอะไปกับการลงมือทำสุดท้ายเราจะไม่ได้ทำเช่นนะคะ ถ้าวันนี้นะคะเราคิดว่าเราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคิดหาเหตุผลมา support กับการทำครั้งเนี้ยสุดท้ายไม่คุ้มว่ากับการทำเลยไม่ทำดีกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้จริงไหมคะจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่เราคิดไปก่อนล่วงหน้าซึ่งการคิดของคนเรามีหลายรูปแบบคุณชงพาสการคิดบางอย่างก็ดีแต่การคิดบางอย่างก็คิดไปเองคิดเกินความเป็นจริงคิดเกินความสิ่งที่มันเคยเจอจนทำให้เราไม่ลงมือทำเพราะเรา คิด แล้วทำให้เรากลัวเครื่องมือที่พระเจ้าให้เรามานะคะเครื่องมือที่พระเจ้าให้เรามาคืออะไรรู้ไหมก็คือความคิดคำพูดการกระทำนี่คือเครื่องมือที่เราได้มาเหมือนกันแต่บางคนไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีเครื่องมือเหมือนกัน บางคนก็ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่ามากๆเลยความรักที่เกิดขึ้นที่เราได้ดำเนินชีวิตมาในวันนี้นะคะ มีรหัสที่เรามาเกิดได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนคนนี้ในช่วงจังหวะนี้ถึงจังหวะนี้ แล้วก็มีเรื่องบางเรื่องอาจจะต้องจากกับเขาไป แล้วอยู่ๆเราก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกแสดงว่ามีรหัสที่เราจะต้องต่อเนื่องกันที่เรามาเกิดเรามีรหัสมาจริงไหมและเรามีรหัสที่เราได้อยู่กับแฟนคนนี้หรือใครก็ตามที่เรากำลังเจอกับเขาแล้ววันหนึ่งเราต้องจากเขาไปแล้ววันหนึ่งเราเขาก็กลับมาแสดงว่ารหัสต่อเนื่องที่เราจะต้องอยู่ด้วยกันมันอาจจะมี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าวันนี้เราจะได้อยู่ด้วยกับเขาแบบที่เราต้องการหรือไม่ต้องการหรือว่าการอยู่ครั้งนี้อาจจะเป็นการอยู่ที่เราได้อยู่กับเขาแบบอยู่แบบประสบเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในความรักก็ได้จริงไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณแอร์จงรักษาความรักสิ่งนี้ให้ดีที่สุดเขาบอกว่าการที่เราจะกระทำหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ การคิดดีทำดีพูดดีสำคัญมากๆวันนี้บางทีบอกว่าการทำดีหรือการคิดดีมันอาจจะยากเกินไปกับการใช้ชีวิตในโลกใบนี้จงรักษาหรือจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดแต่เหตุการณ์ตรงหน้าก็ไม่ได้หมายความว่าวันนี้เวลาเราทำอะไรดีที่สุดแล้วจะเกิดสิ่งดีกับเราในตอนที่เราได้ทำ หรือการที่เราทำดีถามว่าได้ดีไหมได้ดีค่ะทุกคนแต่วันนี้ครูจะอธิบายว่าเราทำดีเราได้ดีอ่ะมันคือเรื่องนั้นแต่มันไม่ใช่ว่าการทำดีตอนนี้แล้วตอนนี้จะได้รับสิ่งดีเลยเพราะคนบางคนเข้าใจผิดวันนี้ทำดีแล้วทำไมถึงไม่ได้ดีจริงไหมคะมีอารมณ์นี้อยู่ไหมทำดีแต่ไม่ได้ดี วันนี้เราใช้ชีวิตตามความคิดที่เราเป็นอยู่ ความคิดที่เกิดขึ้นในวันนี้ มันคือสิ่งที่เราได้กระทำในสิ่งที่อดีตจนสะท้อนมาเป็นภาพในวันนี้แล้วสิ่งที่เราทำในวันนี้เป็นการสะท้อนภาพในอนาคตเพราะฉะนั้นวันนี้เรากำลังทำกรรมใหม่ตลอดเวลาการที่เราทำวันนี้เราทำดีตั้งแต่เช้าแต่ตอนบ่ายเราเกิดเจอเหตุการณ์ที่ไม่โอเคให้เข้าใจไว้เลยว่าผลพวงของความคิดในอดีตกำลังให้เราเจอภาพนั้นอยู่ เพราะบางคนตีความผิดทำดีแล้วไม่ได้ดีมันเลยทำให้เราไม่ทำสิ่งนี้ต่อจริงไหมคะเราไม่ได้กำลังชดใช้เวรกรรมเก่าแต่เรากำลังทำกรรมใหม่ตลอดเวลา ถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้เราจะมีแรงและมีกำลังใจในการที่จะกระทำบางสิ่งบางอย่างเขาเรียกว่าทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะวันนี้คนที่เราเจอตรงหน้าเหตุการณ์ที่เราเจอตรงหน้ามันอาจจะไม่ได้ทำให้เราพึงพอใจ แต่ เราดึงดูดมานะคะ บางคนอาจจะแบบว่าไปโทษสถานการณ์รอบข้างว่าวันนี้ทำไมต้องเจอคนคนนี้วะทำไมต้องเจอสิ่งนี้วะทำไมชีวิตวันนี้มันแย่จังวะมันไม่ได้แย่หรอกค่ะวันนี้เราแค่ไม่เข้าใจชีวิตเมื่อเราเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเราจะไม่ทุกข์เท่าที่เราควรทุกข์เราจะมีชีวิต แบบที่เรา ต้องดำเนินชีวิตแต่วันนี้ที่เรามีชีวิตแบบที่เราไม่ได้อยากได้จริงๆอ่ะชีวิตเราไม่ได้น่ากลัว การที่เราต้องจากกับใครคนใดคนหนึ่งอะค่ะมันเป็นเรื่องที่พลังงานเรามันเปลี่ยนไปพลังงานเขาเปลี่ยนไปในวันที่เราเจอกันครั้งนั้นพลังงานตรงกันก็เลยได้เจอกันพอวันนี้พลังงานหรือสิ่งบางสิ่งบางอย่างไม่ได้เจอกันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องผิดอะไรหรือมันเป็นเรื่อง ที่เราจะต้อง ทำอะไรผิดไปถึงไม่เจอเขาไม่ใช่ แต่มันเป็นเรื่องที่ปกติแล้วทุกคนเพราะคนเราดึงดูดกันด้วยพลังงานค่ะครูเป็นคนหนึ่งที่เคยคิดมาก แบบมากมากๆเลยคือเอาคนอื่นเอาความรู้สึกของคนอื่นมาเป็นความรู้สึกของตัวเอง เอาคือเขาเรียกว่าแคร์คนอื่นมากไปอ่ะจนทำให้ชีวิตไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะใครที่เคยแคร์ความรู้สึกของคนอื่นทุกคนรู้ไหมว่าการที่เราแคร์ความรู้สึกของคนอื่นเนี่ยมันเป็นตัวหยุดความสำเร็จของตัวเราเลยค่ะทุกคนถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องของพลังงานอ่ะเราจะมีความทุกข์มากๆเลยทุกคนเพราะบางทีคนที่เราเคยเจอกันในวันนี้อยู่ๆเขาก็หายไปจากชีวิตเราบางคนคิดมาก ทำไมถึงไปถึงวันนี้ไม่มา ทำไมวันนี้ถึง เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเราไปทำอะไรให้เพื่อนเราไม่สบายใจเปล่าวะทำไมวันนี้เพื่อนไม่มาล่ะหรือทำไมวันนี้เพื่อนไม่คุยกับเราล่ะการที่เราไม่ได้เจอใครคนหนึ่งแล้วในชีวิต มันเป็นเรื่องปกติ และถ้าเราเข้าใจนะคะ แฟนที่เราจากเราไปที่เขาจากเราไปอะค่ะ รู้ไหมว่าการเปลี่ยนแปลงในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะคะ เพื่อให้เราเติบโตค่ะ ทุกอย่างหรือทุกจังหวะในชีวิตเราต้องตัดสินใจเสมอเลยทุกคน การที่เราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ก็ต้องตัดสินใจนะ จริงไหมคะ วันนี้ใครที่มีนิสัยบางสิ่งบางอย่างที่ผัดวันประกันพรุ่ง ที่ไม่ได้อยากมีสิ่งนี้อะแต่ก็ยังมีสิ่งนี้อยู่คือเลิกไม่ได้ แสดงว่าเราไม่ตัดสินใจที่จะเลิกมันครูเคยเป็นว่าทำไมวันนี้เพื่อนไม่คุยกับเราทำไมวันนี้คนนี้ไม่มาทำไมวันนี้เกิดเป็นแบบนี้ เรายึดติดอะทุกคน พอเรายึดติดแล้วอะใครเป็นคนให้เรายึดติดคะ ไม่มี แต่เราเองที่เป็นคนเลือกที่จะ ยึดติดหรือคิดสิ่งนั้น เพราะวันนี้นะทุกคนชีวิตต้องดำเนินชีวิตด้วยตัวเราเอง ถ้าวันนี้มัวแต่เอาตัวเองไปยึดติดกับใครบางคนรอบข้าง ความสำเร็จตัวเราเป็นคนทำมัวแต่เอาตัวเราไปยึดติดกับความสำเร็จของคนอื่น สุดท้ายตัวเราเองนั่นแหละจะไม่มีความสำเร็จ แล้วก็จะไม่มีความสุขด้วย ถ้าวันนี้เราไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ วันนี้เรามัวแต่เอาตัวเราไปอยู่กับ ปากของใครบางคน ไปอยู่กับคำพูดของใครบางคนที่เขาก็หวังดีหรือเปล่าก็ไม่รู้จริงไหมคะ วันนี้เจอใครที่หวังดีก็โชคดีไป แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เราต้องเข้าใจโลกมายาเนาะ โลกมายาที่เกิดขึ้นกับเราค่ะ มันเป็นตัวเราที่เรามาเนี่ย เรามาด้วยจิตวิญญาณจริงไหม แต่เราถูกมาอาศัยร่างวิญญาณร่างหนึ่งเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วทำภารกิจของตัวเองให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็จากโลกนี้ไป เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่าง เวลารักษาใจคนได้ เวลาเปลี่ยนนิสัยคนได้ บางคนใจร้อนพอเวลาเข้ามาเยียวยาก็ใจเย็นได้จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยมีคุณค่ามากๆเลย วันนี้เราได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ในชีวิตเราแล้วหรือยัง หรือว่าเราได้จ่ายเวลากับเรื่องอื่นๆที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเรา วันนี้เราจ่ายเวลาซื้ออะไรกันบ้างคะทุกคน ทุกคนมีเวลาเท่ากันนะคะ แต่เราจ่ายเวลาซื้ออะไรไปกับเรื่องที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเราเองไหม หรือเรื่องที่ไม่ใช่ประโยชน์กับตัวเราเองเลย เมื่อก่อนครูเป็นคนหนึ่งที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นมากๆเลยทุกคน จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก็กลัว ก็แคร์ คือแคร์บางสิ่งบางอย่าง ถ้าเรายึดติดหรือเราเก็บทุกเรื่องราวในชีวิต ที่เราเจอมาคิดนะคะ บางครั้งก็ไม่เกิดประโยชน์ในการใช้ชีวิตนะคะ มันจะทำให้เราเดินช้าลง เมื่อเราเดินช้าลง ความทุกข์สอดแทรกเข้ามาได้ เพราะเรามีช่วงจังหวะให้เขาเข้ามา ทุกข์หรือสุขเราเลือกได้ ทุกข์อยู่ก็ไม่นาน สุขอยู่ก็ไม่นาน แต่ที่อยู่นานเพราะเราดึงให้เขาอยู่ จริงไหมคะ การที่ครูออกมาพูดเรื่องนี้ นี่คือสิ่งที่ครู ได้รู้ได้เห็นได้ประสบได้พบเจอมาทุกอย่างแล้วค่ะมีคอมเมนต์หนึ่งที่ครูไปทำคลิปนะคะครูก็ไม่มีความสมบูรณ์แบบหรอกทุกคนแต่มีท่านท่านหนึ่งที่บอกกับครูว่าวันนี้เราเลือกอะไรในชีวิตคะทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นคนเลือกทั้งหมดเลย ครูจะบอกความลับให้นะคะความลับของโลกจิตวิญญาณนะทุกคนเราเนี่ยมาเกิดเนี่ย เราแค่มาอาศัยสมองเนี้ยในการคิด หน้าที่ของสมองเขามีหน้าที่คิดค่ะ เขามีหน้าที่คิดแต่ความคิดที่เขาคิดเนี่ยเขาคิดหน้าที่ของเขาคือคิด 70,000 เรื่องต่อวันแล้ว เขาเนี่ยต้องคิด เพื่อปกป้องร่างกายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดนะคะก็คือสิ่งที่เป็นพลังงานที่เป็นพลังงานลบ เพราะเขาต้องการปกป้องตัวเราเองเขาไม่ได้ผิดที่จะพาเราอะคิด ลงสู่ที่ต่ำแต่เขาคิดเพื่อรักษาตัวเราบางทีอาจจะคิด เป็นในเรื่องทิศทางที่ลบเราที่มาเกิดมีหน้าที่ที่มาควบคุมเขาไม่ใช่ให้เขาควบคุมเรา เรารู้สึกยังไงอะคะเราก็ได้รับสิ่งนั้นสิ่งใดที่เราคิดสิ่งใดที่เราเป็นสิ่งนั้นขยายจนเกิดเป็นเรื่องนั้นในชีวิตเขาถึงบอกว่าความคิดที่เราคิดในวันนี้ค่ะคือความคิดที่เราอะดึงดูดมา ความคิดคืออนาคตความคิดคือความที่เราจะต้องเจอในสิ่งข้างหน้าเรามีหน้าที่มาควบคุมสมองให้คิดในทิศทางที่ดี สังเกตไหมคะจะมีคนบางคนเจอปัญหาหนักๆมากๆเลยกับบางคนที่แก้ไขปัญหาได้จริงไหมจะมีคนสองประเภทคนประเภทแรกนะคะที่เจอปัญหาหนักๆขอบคุณนะคะพี่ BM คนที่เจอปัญหาหนักๆอะค่ะเขาเนี่ยมา คือจริงๆแล้วเรามีหน้าที่มาควบคุมสมองแต่เขามาแล้วเขายอมให้สมองควบคุมเขาเวลาเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยเจอแต่ปัญหาเพราะสมองจะพาแนวคิดให้คิดลงต่ำเสมอเพราะสมองต้องการเซฟตัวเราเอง จริงไหมคะนี่เหมือนเราจะเดินไปในป่าอย่างเงี้ยสมองจะให้คิดไปก่อนเลยว่ามีอะไรที่น่ากลัวอยู่ในป่าแน่ๆและเราก็ต้องกลัวไปก่อนจริงไหมคะสมองพาเราคิดไปในทางที่ทางลบแต่เขาคิดเพื่อปกป้องตัวเราแต่ถ้าเราไม่ได้ควบคุมเขาเราก็จะกลัวจนเราไม่เดินเข้าไปในป่า เรามีหน้าที่มาควบคุมเขาอย่าหลงว่าเขาจะต้องควบคุมเราเพราะตราบใดที่เราให้สมองควบคุมความคิดของเราเราจะไม่เป็นตัวของเราเองและเราจะไม่ได้ทำอะไรเลยในวันนี้จริงคนสำเร็จกับคนไม่สำเร็จอะค่ะไม่มีใครว่าเก่งกว่าใครค่ะแต่ที่เราเห็นโลกมายาว่าคนนั้นทำไมเก่งจังทำไมคนนั้นแบบทำได้เขาแค่เอาสมองของเขามาใช้ในทิศทางที่ถูก แต่ตัวเราเองถ้าเราบอกว่าเราไม่เก่งเรายังไม่ได้ดึงศักยภาพตัวเรามาใช้เลยเราก็ตีความไปอย่างนั้นเลยจนทำให้เราไม่ลงมือทำคนเราทุกคนมีศักยภาพที่คนเรานะคะจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่เราตัดสินใจค่ะว่าวันนี้เราตัดสินใจอย่างไรในชีวิตตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จหรือตัดสินใจที่จะไม่เอาอะไรเลยในชีวิตทุกวันที่เราใช้ชีวิตคือการที่เราจะต้องดำเนินชีวิตต่อไปข้างหน้าหากวันนี้ที่มันดำเนินชีวิตแล้วมันเจอมันเครียดมันไม่สบายใจ คิดง่ายๆค่ะทำสิ่งตรงหน้าให้ดีที่สุดอะไรที่เกิดขึ้นกับเราในตอนนี้ไม่ต้องคิดถึงวันข้างหน้าก็ได้ค่ะถ้าคิดแล้วมันทำให้เราไม่สบายใจก็อย่าคิดให้มันไม่สบายใจแค่คิดว่าณเวลานี้และวินาทีนี้เราต้องทำอะไรกับโลกใบนี้เราต้องทำอะไรกับสิ่งที่เหตุการณ์ที่เราต้องเจอในตอนนี้ก็ทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดพอทำสิ่งนี้เดี๋ยวจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เราได้กระทำต่อไปเองทุกอย่างคือการก้าวเดินเหมือนที่ครูทำคลิปไปเมื่อคืน ทุกอย่างคือการก้าวขึ้นบันไดวันนี้เราจะเดินขึ้นบันไดหรือเราจะอยู่กับที่การที่เราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเอาที่เราจัดสรรเวลาของตัวเราเองนะคะทุกคนจะต้องมีเวลาชีวิตของตัวเราเองเวลาชีวิตที่เราจะต้องดำเนินไปคือเราเป็นคนเลือกเราเป็นคนเลือกนะทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้นะคะกำลังใจที่มันเกิดขึ้นเราต้องสร้างด้วยตัวเราเองสิ่งหนึ่งคือคนเราอะค่ะคิดมากเกินความเป็นจริง เกินความจริงที่เราควรเจอ เวลาคนเราคิดอะไรเกินความเป็นจริงคนเราอะค่ะ ธรรมชาติของมนุษย์อะค่ะธรรมชาติของใจเราอะค่ะพร้อมที่จะ ธรรมชาติของใจเราเหมือนน้ำเลยทุกคนน้ำเวลาเทลงพื้นนะคะน้ำเนี่ยจะซอกซอนจะเซาะไปที่ต่ำที่สุดเลยจริงปะจะมีช่องทางไหนที่เซาะได้จะเซาะไปแบบลึกที่สุดธรรมชาติของใจเราก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ จะไหลลงสู่ที่ต่ำมันจะไหลตรงไหนได้มันจะไปให้สุดทางเลย คนเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันถ้าวันนี้เราไม่มีสตินะคะ เวลาแฟนเรากลับดึกอะเราจะคิดไปก่อนเลยว่า ไปที่ไหนหรือเปล่า โทรไปไม่รับใจเราจะคิดไปก่อนเลยว่า ต้องทำอะไรที่ไม่น่าไว้วางใจหรือคุยกับผู้หญิงอยู่หรือเปล่าใจเรามันคิดไปก่อนแบบนี้ตลอดเลยจริงไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เขาไม่ผิดนะคะสมองเรามีสองซีกครูบอกเมื่อวานแล้วนะคะให้ทุกคนได้ จัดการเขาเรียกว่าบริหารชีวิตของตัวเองให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะคะขอบคุณทุกคนที่แบบ เป็นกำลังใจให้กับครูนะคะเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเราค่ะบางครั้งเราก็ไม่ได้อยากเจอ แต่ทุกคนเข้าใจไหมคะว่าวันนี้มันคือรหัสชีวิตที่เราต้องพบเจอ สิ่งที่เราเจอในวันนี้คือรหัสชีวิตที่เราต้องพบเจอ 2 คือ สิ่งที่เราดึงดูดมา ก็คือเราคิดแบบไหน สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับเรา เราเห็นคนยืนด่ากัน ถ้าเราเข้าใจชีวิตเขากำลังด่าตัวเอง วันนี้คนที่เขามาพูด บางสิ่งบางอย่างกระทบใจเรา ให้เราไม่สบายใจ เขากำลังพูดถึงตัวเขาเอง ถ้าเรามีสติเราจะเข้าใจเลยว่าเขาพูดถึงตัวเขาเอง หากเรา ไปมีอารมณ์และความรู้สึกแล้วเสียพลังงานจาก คำพูดของเขา เรากำลังเป็นเหยื่อความคิดของเขา ให้คำพูดของเขามากระทบกระเทือนจิตใจเรา และทำให้เราไปต่อบนโลกใบนี้ไม่ได้ ครูเคยยึดติดกับคำพูด ยึดติดกับใครบางคน แต่ครูพอครูเข้าใจว่าวันนี้ถ้าเราไม่ได้เจอใครบางคน มันก็คือพลังงานนะทุกคน มันก็คือพลังงานอะพลังงานที่ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมไม่เจอเขา ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เจอก็คือไม่เจอไม่เป็นไร มันอาจจะเป็นอะไรบางสิ่งอย่างที่ จะทำให้เขาต้องจากเราไป ด้วยรหัสชีวิตนะคะ เอาง่ายๆเลยทุกคน เอาง่ายๆเลย เวลาใครที่ทำให้เราไม่สบายใจ ก็ให้คิดไปเลยค่ะ ว่านั่นคือรหัสชีวิตของเขา เพื่อนคนนี้กำลังมาทำให้เราไม่สบายใจ นั่นคือรหัสชีวิตที่เขากำลังมาทำให้เราไปต่อบนโลกใบนี้ ใครเคยรู้สึกว่าถูกเพื่อนทรยศหักหลัง มาเขาไม่ได้ตั้งใจทำหรอกทุกคน มันเป็นรหัสชีวิตที่เขาจะต้องดำเนิน มาเป็นแบบนี้ <coughs> เพราะเราก็อาจจะเป็นรหัสชีวิตที่จะต้องไปทำให้ใครเสียใจก็ได้ค่ะ เราอาจจะไม่รู้ตัวจริงไหมคะ ไม่ต้องโทษใคร แล้วก็ไม่ต้องโทษตัวเองด้วย วันนี้ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก มันมีแต่ว่าเรารู้เร็วรู้ช้ามากแค่ไหน อยากจะฝากให้ทุกคนนะ มีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ต้องไปคิดอะไรมากค่ะ แค่คิดว่าวันนี้จะทำแค่ตรงเนี้ยให้ดีที่สุด เราไม่สามารถทำให้ถูกใจใครได้ทุกคนบนโลกใบนี้ เพราะถ้าเรามัวแต่ทำให้ตัวเราถูกใจคนอื่น สุดท้ายตัวเราเองจะไม่มีความสุข จงเป็นตัวของตัวเองให้ได้นานที่สุด จน เราประสบความสำเร็จ นี้เจอเหตุการณ์ไม่โอเคอะเราไม่ได้อยากเจอเหตุการณ์นี้เราทุกคน แต่ในเมื่อมันเจออะทำไงได้อะก็ต้องก้าวใช่ไหมคะ อย่ายอมแพ้ เพราะจิตใต้สำนึกจะทำงานตามที่เราคิด ถ้าเรายอมแพ้ เราก็จะเจอการยอมแพ้อยู่ร่ำไป เรามีหน้าที่มาก้าวข้ามผ่านปัญหา ไม่ใช่มีหน้าที่มายอมปัญหา จริงไหมคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ทุกคน วันนี้ที่ใครบอกว่าเราไม่เก่งอ่ะเขายังไม่รู้จักตัวเราเองเลย วันนี้อย่ามัวไปถามใครเลยค่ะ ไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเราเอง เราเท่านั้นที่รู้ดีที่สุดว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ คนอื่นมองเราไม่สำคัญกับเรามองตัวเอง หากเรามองตัวเองดีก็คือดีค่ะ ถ้าวันนี้นะทุกคนชีวิตมันยากนะคะ ไม่ต้องสนใจใครค่ะ ไม่ต้องสนใจใคร ไม่ต้องแคร์ความรู้สึกใครค่ะ ถ้าการกระทำที่เราทำอยู่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ไปเลยค่ะ ไปให้สุดเลยทุกคน ไปให้สุดเลย เพราะความสำเร็จมันเกิดจากตัวเราเองเป็นคนสร้าง ไม่ใช่ใคร ถ้าเราอยู่กับตัวเราเอง จนเราอะเข้าถึงตัวเราเองอะเราจะไม่ได้สนใจใครเลยทุกคน เราจะรู้เลยว่าเรามีหน้าที่ขับเคลื่อนด้วยชีวิตตัวเราเอง ให้เราจะทำสิ่งที่จะมีความสุข เราจะทำทำทำ ใครจะคิดยังไงแม่งช่างแม่งช่างมันช่างมันเถิด <laughs> จริงๆทุกคนมันจะเป็นอารมณ์แบบไม่เป็นไร ช่างมันช่างมันใช้คำนี้บ่อยๆทุกคน ใครว่าเราช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร ให้อภัยทุกคน เราให้อภัยนี่คือเรากำลังปลดปล่อยตัวเอง ไม่ใช่ปลดปล่อยคนคนนั้นนะคะ ทุกครั้งที่เราคิดอะเราสูญเสียพลังงานเสมอเลยทุกคน ทุกครั้งที่เราคิดเราสูญเสียพลังงานเสมอ แต่วันนี้ทำไมเราไม่ให้การคิดของเราอ่ะมันได้รับพลังงานแหละ เพราะการคิดบวกกับการคิดลบพลังงานไม่เหมือนกัน แต่ทุกครั้งที่เราคิดบวกก็ใช้พลังงาน ทุกครั้งที่เราคิดลบก็ใช้พลังงาน แต่การคิดลบทำให้ผลลัพธ์จากการคิดเราไม่มีกำลังใจ แต่การคิดบวกผลลัพธ์จากการคิดคือเรามีกำลังใจ แสดงว่าเราจะต้องเลือกคิดกับที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเอง ใช่ไหมคะ ใช่ไหมทุกคนเห็นด้วยไหมเห็นด้วยพิมพ์111ให้หน่อยได้ไหมคะอย่าให้น้ำลายราคาถูกมาทำลายความฝันราคาแพงของเรา